สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องไทยญ้อพารวยทุกท่านนะครับ ไอ้ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ที่หายไปเนาะ เนื่องจากว่านะครับ แอดไม่ค่อยสบายนะครับ เลยไม่ได้ลงมาทำคลิปให้นะครับ เนาะ ก็ดูอาการตัวเองอยู่ด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำหวยไม่ได้ทำคลิปให้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ แอดก็จะมาลงชุดสรุปให้นะครับ สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ บนล่างเลยนะครับเนาะ ก็ขอรวบรัดตัดตอนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะถึงวันแล้วนะครับ เนื่องจากไม่ได้ทำคลิปให้เลยนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ ที่ผมจับคู่โต๊ะ2ตัวบนให้ทุกท่านดูนะครับ อันนี้เป็นเด่น110นะครับ7912นะครับ อันนี้เป็นเด่น10หน่วยนะครับ92834นะครับ ถ้าเอาอีกชุดหนึ่งมาจับถ้าเอาอีกชุดหนึ่งนะครับ มาใส่นะครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับ7 0 3 4 5นะครับ ตัวที่ชนนะครับ ก็จะชน3กับ4นะครับ ชน3กับ4นะครับ ชนนะครับ3 4นะครับนะ ตัวชนนะครับนะ ชนนะครับ3กับ4ถ้าเราจับ3กับ4นะครับ ตัวที่เด่นก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ นี่นะครับ มีอยู่ ฝั่งนี้นะครับ73นะครับ93 13นะครับ23นะครับ74 94 14นะครับ24นะครับ แต่นะครับถ้าตัวชนไม่มา มันก็อาจจะมาตัวต่างในนี้นะครับ ก็คือ97นะครับ90 93 94 95นี่นะครับเนาะ27 20 23 24 25นี่นะครับ มาใน2สูตรนี้นะครับ10หน่วย แต่นี่แอดเอาจับ110มาใส่เฉยๆนะครับเนาะ จับ110มาใส่ ถ้าสูตรนี้มาหลัก10นะครับ2ตัวบนก็จะอยู่ในนี้นะครับ เอา3 4ชน3 4เนี่ยตัดน้อยลงมาเหลือแค่นี้นะครับ2 4 6 8 8ชุดนะครับเนาะ ก็สมาชิกก็ไปพิจารณาเอานะครับ ถ้าชอบใน8ชุดนี้ก็หยิบจับไปเล่นนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ ผ่านนะเลื่อนผ่านนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูต่อนะครับ สำหรับคู่โต๊ดชุดนี้นะครับเนี่ย ที่ผมบอกว่านะครับ ที่ผมจับให้ครับเด่นวิ่ง290นะครับเลขมันชนที่9นะครับแล้วมันมีอีกสูตรหนึ่งที่ เด่นบนนะครับที่แอดลงให้นะครับที่ชนนะครับ ที่ชน1นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยนะครับ สูตร เด่นบนนะครับสูตร C กับสูตร D นะครับที่ชน1ครับ9012นะครับ714 7145นะครับเนี่ยนะครับชน1นะครับที่ผม วงกลมมาให้ตั้งแต่แรกนะครับคือ91นะครับ เนาะ91แต่นะครับชุดอื่นก็ทิ้งไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเหมือนงวดที่แล้วนะครับตัวชนไม่มานะครับนะมาตัวต่างนะครับ อันนี้ก็จับเป็นคู่โต๊ดอันนี้คู่โต๊ดมา1,000,000%แน่นอนนะครับในชุดนี้นะครับ รวมถึงคู่นี้ด้วยนะครับถ้าเอามาจับรวมกันนะครับเนี่ย เนาะ จับรวมกันนะครับ ทุกสูตรก็จะได้แบบนี้นะครับ ถ้าชอบ91ก็91นะครับเนาะ ถ้าชอบ1นะครับก็เอา91ถ้าชอบ91ก็จะมี913 914แค่2ชุดนี้นะครับ เนาะ ถ้าเป็น93ก็973นะครับเนี่ย จับได้เลยนะครับเนาะ ถ้าชอบนะครับ อันนี้คือแอดให้ดูนะครับเฉยๆนะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับชุดสรุปกันนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดล่างก่อนนะครับ ชุดสรุปล่างนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ ที่เด่นนะครับแอดให้เด่น7กับ9นะครับวิ่งรูดนะครับ7กับ9นะครับนะ ฟัน9นะครับลืม แอดลืมเขียนให้นะครับฟัน9นะครับเนี่ย เขียนตรงไหนดี เอาเป็นว่าวงกลมแล้วกันนะครับ ลืมเขียนให้นะครับเนี่ย9นะครับเน้น9นะครับ คู่เด่นนะครับ2ตัวล่างนะครับ92นะครับ93 98นะครับ กันนะครับกัน72นะครับ เพราะว่าเป็นคู่ต่างที่ ชุดที่3เด่น3ตัวมา1ตัวนะครับ781แล้วก็028นะครับนะ อาจจะมาเป็นคู่โต๊ดก็ได้นะครับหรือถ้าชอบ8ก็จับ78ใส่นะครับเนาะ เพิ่ม78เป็นชุดหนึ่งนะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับสรุปล่างแอดให้5ชุดนะครับ ชุดเน้นนะครับ92 93 98นะครับ กันนะครับ72 78นะครับตัวฟันนะครับตัวฟัน แอดฟันให้แล้วนะครับไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเนี่ย98นะครับตัวเดียวนะครับ นะ เน้นนะครับนี่นะครับตัวเน้นนะครับ เอาทันไหมครับทันเนาะ แคปเอานะครับสมาชิก1 2 3ไปนะครับไปต่อนะครับสำหรับชุดบนนะครับ อันนี้สรุปนะครับ3ตัวบนนะครับ ลายมือก็พยายามจ้องๆกันหน่อยนะครับทุกท่าน งวดนี้นะครับตัวที่เด่นนะครับ เด่น9นะครับเด่น9เหมือนกันนะครับ9บนล่างเลยนะครับงวดนี้นะครับ รูด9บนล่างเลยนะครับ เนาะเน้น10หน่วยนะครับ เน้น10หน่วยแต่แอดฟัน9ที่หลัก10นะครับ บางทีอาจจะมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ9หรือไม่ก็อาจจะมาบนหรือมาล่างนะครับแต่ก็ให้สมาชิกเล่นบนล่างไว้นะครับเพราะว่า เลขมันเด่นมาแบบนี้นะครับเนาะ สรุปบนนะครับ แอดให้บนเด่น1กับ9นะครับ ฟันนะครับ9นะครับ ชุดเน้นนะครับ194นะครับ195นะครับ ตัวกันนะครับ094 095นะครับ0นี่ครับที่แอดเอามาไว้เป็นตัวกันเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันดับนะครับดับ ทุกหลักเลยนะครับแล้วก็ดับ10หน่วยบนนะครับแต่แอดยัง หวั่นเกรงอยู่นะครับเพราะว่า0เนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นอยู่เหมือนกันนะครับแอดก็เลยเอามาเป็นตัวกันให้นะครับเนาะ รวมถึงมันชนแต้มด้วยนะครับชนแต้มทุกอย่างเลยนะครับเนาะ สองตัวบนนะครับคู่เด่น91 94 95นะครับกันนะครับ41นะครับ ชุดฟันนะครับชุดฟันนะครับ194นะครับ94นะครับตัวเดียวนะ นี่นะครับ เห็นเนาะ อันนี้คือตัวฟันนะครับ ถ้าท่านไหนชอบ5นะครับก็เป็น195นะครับนะ195นะครับ ถ้าชอบว่าถ้าคิดว่า5จะมานะครับก็195นะครับ แต่แอดให้แค่4ชุดนะครับชุดบนนะ อันนี้เป็นเลข9นะครับเดี๋ยวจะมองเป็นเลขอื่นไปนะครับเนาะ ลายมือแอดก็ไม่ค่อยสวยนะครับต้องทำใจนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ นี่นะ เอานะครับ ก็สำหรับชุดนี้นะครับแอดก็ขอมอบให้ทุกท่านนะครับเป็นของขวัญวันสงกรานต์นะครับเนาะ สำหรับทุกท่านนะครับท่านไหนที่เดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับก็ขอให้เดินทาง โดยสวัสดิภาพนะครับทั้งไปทั้งกลับนะถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ ปลอดโรคปลอดโควิดทุกอย่างนะครับเดินทางก็กาดอย่าตกนะครับ ใส่แมสนะครับเจลล้างมือนะครับพยายามล้างมือบ่อยๆนะครับ เนาะ หยิบจับอะไรจากคนแปลกหน้านะครับการซื้อขายอะไรต่างๆนะครับใช้หยิบเสร็จก็ เจลล้างมือนะครับเพื่อป้องกันตัวเองนะครับ ไอติดเราไม่เท่าไหร่นะครับ เรายังพอดูแลรักษาตัวเองได้นะครับเพราะอายุเรายังน้อยนะครับแต่ละท่านนะครับ สำหรับท่านที่ อายุเยอะแล้วนะครับน่ากลัวนะครับ หรือเราเอาไปติดคนที่บ้านนะครับติดพ่อติดแม่อย่างนี้นะครับก็ ท่านก็อายุเยอะนะครับก็น่าเป็นห่วงนะครับอันนี้ก็ ฝากสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับเนาะ ก็เดินทางก็ขอให้ระมัดระวังกันนะครับนะ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะครับต้อนรับปีใหม่ไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดไปแล้วนะครับสวัสดีครับ